กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนี่ก็อยู่กับ PPNON อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ก็ เราก็จะมาทำคลิปกันนะครับทุกคนโอเคนะครับ ซึ่งนะครับภารกิจในการทำคลิปของเราวันนี้นะครับ ก็จะคือ เราจะนอนอย่างเดียวนะครับ เราจะไม่ เราจะไม่นั่งไม่ยืนหรือไม่ทำอะไรนะครับ เราจะลงไปแล้วก็นอนอย่างเดียว มาดูกันว่าภารกิจครั้งนี้เราจะรอดไหมนะครับทุกคน จำไว้นะครับ เราจะนอนอย่างเดียวนะครับ ยิงได้นะครับ ถ้ามีปืนแต่ว่า ถ้าไม่มีก็คือทำอะไรไม่ได้ครับ เราจะนอนนอนอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ โอเค ไปกันเลยนะผม go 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 เชื่อแล้วกูจะทำยังไงวะก็ลงมาแล้วต้องนอนอย่างเดียว ไปตรงนี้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 นอนได้ครับ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะวันนี้ อ่ารู้สึกตื่นเต้นนะทุกคน เพราะว่าเราต้องนอนอย่างเดียวไงประเด็น เราจะขยับไม่ได้นะผม นิดเดียวนิดเดียวก็ไม่ได้นะครับ ไป ผมจะไม่ขยับครับ มาดูกันว่าผมจะรอดไหมนะครับ คลิปนี้ก็จะอาจออกจะน่าเบื่อน่าเบื่อเลยนะครับ เพราะว่าก็คือมันคือคลิปนอนอย่างเดียวอะเอาจริงๆ เฮีย อันนี้อันนี้ผมอัดผมไม่ได้อัดเสียงระบบด้วยนะครับ ก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงตีนนะ แต่ตอนนี้มีคนตอนนี้มีคนอยู่ข้างล่างผมครับ มีมีเสียงตีนอยู่แถวๆนี้นะครับ ยังไงดี มันจะรู้หรือเปล่าว่าเราจะอยู่ข้างบนนะครับ มันจะเห็นเราไหมอ่าไม่เกินมันจะเห็นผมไหม มันไม่น่าจะเห็นเรานะครับ ตอนนี้มันอิง เอ็ม หกสิบ มาแล้วครับ ยังไงครับตอนนี้ นั่งชิวอยู่ริมหาดทราย นั่งยิ้มแล้วจากไป ดันไปคิดถึงอยู่นะคะไอเราไม่อาจจะเหงาและความเป็นจริงแต่ผ่านไป แล้วก็เปลี่ยนมาอยากวนเวียนไปอยู่อย่างนั้นนะเมื่อไรจะส่งมาหา นอนอย่างเดียวนะผม อ้ายอะไรช่างน่าชีวิตฉันกัน ชีวิตของฉันนี่ช่างน่าช่างน่าเบื่ออะไรเช่นนี้ เราจะกดอะไรไม่ได้เลยนะครับทุกคน ไปนอนกันยาวๆ เฮ้ยแล้วมันยิงกันแล้วยังไง ยังไง มันยิงกันแล้วจังหวะนี้อือหือดูเหมือนจะเป็นเอดับด้วยนะครับ เปิดไปแล้วนัดหนึ่งครับผม ยังไงครับผม ผมจะรอดหรือร่วงครับผม ตอนนี้เหลือสามสิบหกคนแล้วนะครับ ก็จะไม่ค่อยตึงนะเพราะว่าผมอยู่ rank silver อยู่นะครับ อืมถ้าใครอยากเห็นคลิปตอนที่แบบผมอยู่ rank สูงๆเช่นแบบ rank diamond rank แดงอะไรเงี้ยก็ กดไลค์ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจ เฮ้ย เฮ้ยมีคนใกล้ๆผม มีคนใกล้ๆผมครับทุกคนเอ้ยแล้วมันรู้มันเห็นมันเห็นมันเห็นเอ้ยอัก อัก อย่ายิงฉัน มากันนะมันเห็นเราแล้วเหรอ อักอักอักนอนดินอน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  มันเห็นผมแล้วครับ มันเอาปืนอะไรยิงเราอะอุ้ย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  อุ้ยนอนดินอนดินอนดิ ว้ายจะยังไงดีกันเนี่ย มันยิงเราโดนได้ยังไงครับทุกคน ชิบหายละระวงแดงอยู่ตรงเราด้วย มันไปหรือยังวะ สูตรโกงเจ็ดแปดเจ็ดแปดขออนุญาตนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะนอนนอนวิ่งกันนะครับภารกิจนอนทั้งเกมครับ ผมขออนุญาตนะครับทุกคนเมื่อกี้ กดเจ็ดแปดเจ็ดแปดหน่อย เพราะผมก็ลืมเออ มันห้ามมันมันคือกฎการนอนใช่ไหมแต่มันไม่ได้ห้ามให้เราแบบว่า คานนี่ใช่ไหมแล้วก็คานไปเลยครับทุกคนหาของกันครับ เราต้องหาบ้านที่แบบว่ามีพวกยาพวกอะไรนะตอนนี้เลือดเราเหลือแค่เจ็ดสิบแปดแล้ว โอ้โหเราเจอกระสุน เอช ผมว่าคานเข้าวงไม่ทันแน่เลยทุกคน กลัวจังเลยก็ แอ๊ก มันตามเรามาแน่ครับทุกคน เดี๋ยวผมไปฟาร์มบ้านอุ้ยชะอุ้ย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 อายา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  อายา อุ้ยอายา มันจะยิงเราทุกคน เราต้องหนีแล้ว มันขึ้นมาแล้วครับ เอ้ยยังไงดี จุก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  เอ็มไปแล้วบอทบอทนี่ น่าจะบอทนะครับโอเคโอเค ไปแล้วครับผมคานครับจังหวะนี้ อ้ายจะรอดไหมกูเนี่ยจะรอดหรือจะร่วงครับทุกคน เอ้ยมันยิงผมมันยิงผมมันยิงผม บอทยิงผมตายแน่เลยครับทุกคน เอ้ยเลือดเหลือห้าสิบแล้วครับ มันมาแล้วผู้เล่นใหม่หรือบอทวะ เอ้ยมันคานตามเรามันคานตามเรา มันคานตามผมไหมครับ เอาดูดิมันคานวะเนี่ย คาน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  คานดิมึงคานดิ คานตามผมมันคือภารกิจ คาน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  ไอ้ตรงนี้ขึ้นได้เหรอ เอ้ยเราคานขึ้นได้ครับ แห่เสร็จกูแห่มึงอะ ผมได้ปืนแล้วนะครับตอนนี้ ไป เฮ้ยมันวิ่งหนี เอามันไม่ยิงผม ไม่น่าจะใช่บอทนะครับถ้าเป็นบอทมันน่าจะยิงเราแล้วนะครับ ถ้าเราไม่ไปยิงมันนะครับ อันนี้น่าจะคนนะเพราะว่ามันกดคานกดอะไรด้วย โอเคครับมาดูภารกิจวันนี้เราจะสำเร็จหรือไม่ เอ้ยไม่มีอะไรเลยตรงนี้ เฮ้ยเรามีคนเอ้ยเอ้ยเอ้ยมันยิงเรามันยิงเรา มันยิงเรา เอ้ยบอทปะวะ นี่ไงยิงเจอไปก่อนนัดหนึ่งครับเบาๆ ไปไหน ไปไหนครับไปไหน มาดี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  จิกจิกโก ราชโปมาดีครับฮัลโหล ตรงนี้มีอะไรให้ผมฟาร์มบ้างครับทุกคนเอ้ยมันยิงกัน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 อยู่ โอ้โหเจอตะบัดเซิลมันเซิล มันเซิลออกมาทำไมครับไม่เอา มันยิงกันอยู่ครับทุกคน ยังไงดีครับมันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่มันยิงกันอยู่ เราต้องแบบแอบตุ๋ยตูดมันนะครับ ยังไง ยังไงครับอุ้ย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  มันมาหาเรา จุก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 ที่มันตั้งไอ้ว่าเป็น มันไม่ใช่บอทมันไม่ใช่บอท เอ้ยมันทำทรงเซียนมันทำทรงเซียน เอ้ยผมอยากยิงมันว่าไอ้เชี่ยเอาวิ่งก็ไม่ได้ เอาเอาวะไอ้นนท์ผมต้องคานเข้าหมอกแล้วทุกคนถ้าผมไม่คานเข้าหมอกตอนนี้ผมจะเข้าหมอกไม่ทันนะครับ เชี่ยเอ้ยแม่งไม่ทันแน่เลย ไปคานยาวๆครับผม ตึบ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 หนึ่งสอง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  กูจะรอดไหมล่ะเนี่ยฮัลโหล หนึ่งสอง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 ฮึบจำบึด ฮึบจำบึดฮึบจำบึด ฮึบฮึบฮึบไอ้มันตามผมมาแล้วทุกคน วงมันตามผมมา อ้าเฮือก เราต้องคานเข้าตรงที่มันเร็วที่สุดครับตอนนี้ เดี๋ยวกูกดเจ็ดแปดเจ็ดแปดแม่งเลยฮัลโหล เอ้ยมันจะตามผมมาทุกคน ไม่ทันแน่เลยครับทุกคน ไปครับคานยาวๆครับผมจะเป็นยังไง ไปดูกัน let's go อ่าชิบ เฮ้ยลงโพลลงโพลลงโพลอาจจะเร็วขึ้น เฮ้ยวงมันบีบทีละสองเลย เอ้ย ไม่ทันครับทุกคนไม่ทันแน่เลยเชี่ยเอ้ย ผมบีบผม ทุกคนผมตายแน่เลยครับทุกคน อ่าเฮือกสภาพเราต้องมาตายอย่างนี้หรือเนี่ย บ้ากันนะเฮือก เป็นยังไงกันบ้างทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ถ้าคลิปนี้ถึง สิบ ไลค์นะครับ ผมจะพาคานตอนที่ผมแรงอยู่สูงๆแล้วนะครับ โอเคครับผม ก็ไปแล้ว จานีแล้วก็ลืมบอกอย่างหนึ่ง คลิปนี้ถือว่าไม่ประสบความสำเร็จ แต่แดน